อุ๋ยบุดดาเบส หรือชื่อจริงนทีเอกวิจิตรเป็นนักร้องนักแต่งเพลง และแรปเปอร์ชาวไทยที่มีชื่อเสียง จากการเป็นสมาชิกของวงฮิปฮอปชื่อดัง บุดดาเบส ซึ่งมีผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ในแนวเพลงฮิปฮอปผสมผสานกับดนตรีไทย และจังหวะเรกเก้ทำให้เพลงของพวกเขามีเสน่ห์เฉพาะตัว จุดเด่นในอาชีพ อุ๋ยเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากความหลงใหลในดนตรีฮิปฮอป และการแรปเขาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งวงบุดดาเบส ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พร้อมกับสมาชิกวงอีกสองคนวงนี้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากเพลงที่โดดเด่นและเนื้อหาที่สนุกสนาน เช่น ปักตะไคร้ ลำยอง ชิงหมาเกิด สาวบางโพ ฉบับรีมิก และอีกเพลงที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้คือขายตรง เพราะมีข่าวการโกงกันจากอาชีพขายพอดีอาทิเช่น ดิไอคอนกรุ๊ป ความสนใจและแนวคิด นอกจากงานเพลงแล้วอุ๋ยยังสนใจด้านธรรมะ และการเผยแผ่หลักธรรมในชีวิตประจำวันเขามักแบ่งปัน